สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Mega Mansion Tycoon นะครับผม map บ้านคนรวยของเรานะครับผมซึ่งมันมีรถอัปเดตเข้ามาใหม่นะซึ่งเป็นรถที่โคตรแพงเลยนะ ราคาโคตรแพง โอเคนะก่อนจะไปดูรถนะครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมนะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาซื้อรถราคาโคตรแพงผมเก็บตังค์ก่อนเผื่อเงินไม่พอมาเรามาซื้อรถกันนะผู้ชมมันเป็นรถราคาที่แพงมากนะท่านผู้ชมแล้วก็มีรถที่จะหมดเขต1คันด้วยก็คือราคา 1M 1 ล้าน อีกคันหนึ่งแม่ง200 ล้านนะท่านผู้ชมนะ200 ล้านไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขอมาซื้อคันละ1ล้านก่อนแล้วกัน โอเค 1M นะครับผมอันนี้มันจะเป็นรถ limited นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะหมดเขตก่อนนะคันละ 1M อ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ย คันไหนวะมันรถคันไหนวะท่านผู้ชมมันคันม่วงๆวะโอ้โหเลื่อนดูแป๊บน่าจะคันนี้นะ เป็นรถที่เพิ่งได้มาหรือเปล่าน่าจะใช่นี่เพราะว่าผมยังไม่ได้แต่งสีเลย โอ้มีสีท่อแล้วท่านผู้ชมเว้ย สีไหนดีวะสีเขียวดีกว่า นี่นะเป็นรถใหม่ท่านผู้ชมราคา 1M นะเว้ย ขี่ลัดเลาะแรงพลิ้วดีนะท่านผู้ชมนี่เป็นไง ก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถคัน 200M นะท่านผู้ชม คัน 200M มันจะเป็นยังไงวะ มาดูดิ 200M เลยนะเว้ยผมมีเงิน 200M อ้าวเดี๋ยวตอนนี้สปาวลงรถไม่ได้คันไหนวะ 200M ที่ผมซื้อนี่ไงยังไม่ซื้อดิกดซื้อไปเลย โอ้โหโคตรแพง รถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรวะเนี่ยสปาวออกมาดิโอ้โหมันใส่สีมาให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยยัดแค่เอาดิ ไหนเราเอาสีอะไรดีท่านผู้ชมใส่สีแดงแรงฤทธิ์เลยแล้วกัน ฮะมันไม่เปลี่ยนสีให้กู อ้าว รถมันไม่เปลี่ยนสีทำไมมันทรงรุ่นเก่าๆวะท่านผู้ชมเฟอร์รารี่หรือเปล่า 200M เลยนะเว้ยท่านผู้ชมไหนเราลองขี่เข้าเมืองนี่มันแรงขนาดไหนวะ โอ้ตอนนี้เมืองผมยังไม่โหลดเลยถนนเข้าเมืองเฮ้ยกูตก map เอ้ยตก map เว้นกรรม ให้ตายเดี๋ยวผมขี่รถลงน้ำ <laughs> ข้ามน้ำแบบไม่ได้ข้ามสะพาน นี่โคตรเท่เลยไหมล่ะ map นี้ โอ้โหเวรกรรม ตอนนี้ผมอยู่บ้านทะเลผมรถโคตรสวยเลย แล้วเข้าเมืองมาดิท่านผู้ชมเมืองมันมีอะไรอัพมาใหม่หรือเปล่าวะ น่าจะไม่มีนะเว้ย นี่มาขับรถเล่นในเมืองกันแมปบ้านรวย ไปไหนต่อดีว่าเมืองมันไม่มีอะไรให้ดูเลยเว้ยมันก็ไม่ทำมาอีกเนาะ ก็สามารถมาสร้างกันได้นะถ้าใครอยากได้รถ 200M บอกเลยแม่งเก็บเงินแบบยิบแบบนาน มันรถทรงดูเก่าๆยังไงไม่รู้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอยากได้ไม่อยากได้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่จะพิจารณาเอา ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งเว้ยมันมีอัปเดตในอนาคตนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม มันจะมีบ้านเข้ามาใหม่นะท่านผู้ชมเห็นไหมมันเป็นเครื่องหมายตกใจเว้ยเรามารอลุ้นกันว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผมบอกเลยนะว่าผมว่าราคามันสร้างกันน่าจะแพงนะ ขอให้ท่านผู้ชมเตรียมตังค์ไว้เยอะๆแล้วกันนะขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า 300M 400M ผมว่าเพราะว่าเพนท์เฮาส์นี่ผมหมดไป 300M นะผมจำได้เพนท์เฮาส์อันนี้นี่แต่ถ้าเป็นอันต่อไปผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 200 300M อันนี้เดาเอานะ ก็จะเป็นบ้านที่จะอัปเดตมาในอนาคตนะก็จะประมาณนี้นะ มาท่านผู้ชมสำหรับรถใหม่ 200M ก็ถือว่า โอ้โหอย่าเพิ่งซื้อดีกว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมอยากซื้อก็ซื้อนะ ท่านผู้ชมมันมีก่อสร้างอะไรด้านนู้นนะมีรถเคน ขี่มาดูดิ เฮ้ยได้จะมีอะไรหรือเปล่าในอนาคตเฮ้ยเอาดิมาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะวันนี้สำหรับ Mega Mansion Tycoon ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับรถใหม่นะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายรถโคตรแพง แต่ไม่สวยเลยก็สวยแหละ